ศาลรัฐธรรมนูญชี้ชะตาภูมิธรรมทวี คดีฮั้วสว เดิมพันอนาคตการเมือง ในช่วงเวลาที่การเมืองไทยยังคงร้อนระอุด้วยความขัดแย้งระหว่างขั้วอำนาจเก่ากับขั้วอำนาจใหม่ คดีที่ศาลรัฐธรรมนูญกำลังจะอ่านคำวินิจฉัยในวันพุธที่ 21 มกราคม 2569 นี้ ถือเป็นจุดสำคัญที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเมือง และความเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาชุดปัจจุบัน คดีนี้เกิดจากคำร้องของสวจำนวน 92 คน ซึ่งส่วนใหญ่ถูกมองว่าเป็นกลุ่มสวสีน้ำเงิน ยื่นคำร้องผ่านนายมงคลสุรสัจจะประธานวุฒิสภา เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของนายภูมิธรรมเวชยชัย อดีตรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ข้อกล่าวหาหลักก็คือ การใช้อำนาจแทรกแซงหรือครอบงำกระบวนการสอบสวน คดีฮั้วเลือกสว โดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เป็นเครื่องมือก้าวก่ายอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ซึ่งถือเป็นการฝ่าฝืนหลักจริยธรรมอย่างร้ายแรง ขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจ และฝ่าฝืนหลักนิติธรรม ที่มาของคดีนี้ย้อนกลับไปยังช่วงต้นปี 2568 เมื่อ DSI ภายใต้การกำกับดูแลของพันตำรวจเอกทวีขณะนั้น ได้รับคำร้องจากกกต.ให้ตรวจสอบข้อกล่าวหาการฮั้วหรือการสมคบคิดในการเลือกสวชุดปี 2567 โดยมีหลักฐานเบื้องต้นเกี่ยวกับการไหลเวียนเงินผิดปกติที่อาจเข้าข่ายฟอกเงิน และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 209 อ้างยี่ และมาตรา 116 ยุยงปลุกปั่น การที่คณะกรรมการคดีพิเศษมีมติรับคดีนี้เป็นคดีพิเศษในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ได้จุดประกายความขัดแย้งและทวีความรุนแรงขึ้นเมื่อสว 92 คนยื่นคำร้องในเดือนมีนาคม 2568 เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา โดยอ้างว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการกดดันข่มขู่และครอบงำสว ซึ่งอาจนำไปสู่การล้มล้างอำนาจนิติบัญญัติ กระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญดำเนินไปอย่างรอบคอบ เริ่มจากการรับคำร้องไว้พิจารณาเป็นคดีที่ 8/2568 ในเดือนมีนาคม 2568 และสั่งให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงภายใน 15 วัน จากนั้นในเดือนพฤษภาคม 2568 ศาลมีมติเอกฉันท์ให้พันตำรวจเอกทวีหยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่กำกับดูแล DSI และตำแหน่งรองประธานคณะกรรมการคดีพิเศษ เนื่องจากมีเหตุอันควรสงสัยว่าอาจจะแทรกแซงกระบวนการสอบสวนสำหรับนายภูมิธรรมศาลเห็นว่าไม่มีมูลเพียงพอให้สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ทั้งนี้กระบวนการไต่สวนดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยศาลเปิดห้องไต่สวนอย่างเป็นทางการในวันพุธที่ 24 ธันวาคม 2568 เพื่อสอบปากคำพยานบุคคลทั้งสิ้น 6 ปาก ได้แก่นายแสวงบุญมี เลขาธิการกกต. 2. พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์แสงเพชร สมาชิกวุฒิสภา 3. นายภูมิธรรมเวชยชัย 4. พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง 5. พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำ อธิบดี DSI และ 6. ร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังไสรองอธิบดี DSI การเปิดห้องไต่สวนและการเรียกพยาน 6 ปากนี้ ถือเป็นจุดเด่นที่แสดงถึงความโปร่งใสของกระบวนการ โดยศาลมุ่งเน้นสอบถามถึงเจตนา หลักฐาน และขอบเขตอำนาจที่ชี้ชัดว่ามีการแทรกแซงหรือไม่ พยานส่วนใหญ่ให้การยืนยันว่าการรับคดีฮั้วสวเป็นไปตามอำนาจของ DSI และได้รับแจ้งจากกกต.โดยตรง ไม่ได้สั่งการจากรัฐมนตรี แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ายผู้ร้องยืนกรานว่าการทำดังกล่าวเป็นการกลั่นแกล้งและข่มขู่สว ซึ่งอาจนำไปสู่การทำลายหลักการแบ่งแยกอำนาจ สถานการณ์ล่าสุดก่อนนัดอ่านคำวินิจฉัย นายภูมิธรรมและพันตำรวจเอกทวีแถลงยืนยันอีกครั้งว่าตนไม่เคยแทรกแซงและคดีฮั้วสวยังคงเดินหน้าตามหลักฐานจากกกต.โดยอยู่ในอายุความที่ต้องดำเนินการให้เสร็จสิ้นเพื่อรักษาหลักนิติธรรม ในขณะที่ฝ่ายสวผู้ร้องมั่นใจว่าศาลจะวินิจฉัยตามหลักการที่ชี้ถึงการฝ่าฝืนจริยธรรม หากมองในมุมวิเคราะห์ผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะมีน้ำหนักสำคัญต่อคดีฮั้วสวและชะตากรรมการเมืองของผู้ถูกกล่าวหา หากผลออกมาในทางบวกสำหรับผู้ถูกกล่าวหาคือไม่มีความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงคดีฮั้วสวของ DSI และกกต.จะเดินหน้าต่อไปอย่างราบรื่นโดย DSI สามารถสอบสวนต่อเนื่องโดยไม่ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือทางการเมืองซึ่งอาจนำไปสู่การฟ้องร้องสวที่เกี่ยวข้องหลายสิบคนและอาจส่งผลให้เกิดการเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งหรือแม้แต่การยุบวุฒิสภาบางส่วนหากพบหลักฐานชัดเจนนอกจากนี้ยังเสริมความเข้มแข็งให้กับหลักนิติธรรมโดยแสดงว่าฝ่ายบริหารสามารถตรวจสอบอำนาจนิติบัญญัติได้โดยไม่ถูกขัดขวางจากข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูล ในทางตรงกันข้ามหากผลออกมาเป็นทางลบคือชี้ว่าทั้งสองคนกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงจริงความเป็นรัฐมนตรีของทั้งคู่จะสิ้นสุดลงทันทีตามรัฐธรรมนูญและอาจถูกห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองด้วยตามมาตรา 235 ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อคดีฮั้วสวโดยอาจทำให้กระบวนการสอบสวนของ DSI ถูกตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมและกกต.อาจได้รับอำนาจคืนเต็มเพื่อดำเนินคดีเองซึ่งอาจล่าช้าหรืออ่อนลงหากกกต.ชุดใหม่ที่ได้รับการแต่งตั้งจากสวชุดนี้เข้ามามีบทบาทผลกระทบนี้อาจทำให้คดีฮั้วสวกลายเป็นคดีฝุ่นหรือถูกประวิงเวลาจนส่งผลให้สวชุดปัจจุบันยังคงใช้อำนาจแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระต่อไปเช่นคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือคตง.หรือศาลรัฐธรรมนูญเองซึ่งอาจยืดเยื้อความขัดแย้งทางการเมืองสำหรับผลกระทบต่อนายภูมิธรรมในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยหากถูกชี้ว่าผิดจะไม่สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีได้หลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตรา 160 กำหนดให้รัฐมนตรีต้องมีคุณธรรมจริยธรรมและเกียรติยศที่เป็นประจักษ์ซึ่งการถูกวินิจฉัยผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงจะขัดต่อข้อนี้โดยตรงอย่างไรก็ตามจะไม่กระทบต่อการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส.
เนื่องจากคุณสมบัติสสตามมาตรา 98 ถึง 101 มุ่งเน้นที่การไม่ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่ถูกจำคุก ยกเว้นโทษจำคุกที่รอลงอาญา และไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ซึ่งแตกต่างจากรัฐมนตรีที่ต้องผ่านเกณฑ์จริยธรรมที่สูงกว่า เช่นเดียวกับพันตำรวจเอกทวี ผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพรรคประชาชาติ หากผิดจะถูกห้ามเป็นรัฐมนตรี แต่ยังสามารถเป็นสสได้ หากไม่ขัดคุณสมบัติพื้นฐาน เพราะการถูกวินิจฉัยผิดจริยธรรม ไม่เท่ากับว่าการถูกพิพากษาจำคุก หรือเพิกถอนสิทธิ์โดยตรง ความแตกต่างนี้สะท้อนถึงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ที่ต้องการให้รัฐมนตรีมีมาตรฐานสูงกว่าสมาชิกสภา เพื่อป้องกันการใช้อำนาจบริหารในทางมิชอบ คดีนี้เป็นตัวชี้วัดว่าการเมืองไทยจะเดินหน้าสู่ความโปร่งใสหรือถอยหลังสู่การใช้อำนาจเก่า เพื่อปกป้องตนเอง หากคำวินิจฉัยออกมาในทางใดทางหนึ่ง ย่อมส่งผลสะเทือนไปยังการเลือกตั้งครั้งหน้าที่ทุกฝ่ายต่างจับตากันอย่างใกล้ชิด